ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทัยดีครับ มาเบิ่งเลขบนเด่นบนที่ผมคัดมาทุกสูตรครับ แล้วมื้อนี้เราตัดกันด้วยแต้มสำหรับแต้มของผมเฮ็ด4แต้มครับ4แต้มแล้วผม2งวดที่แล้วผมเพิ่มขึ้นมา1แต้มรวมแล้วเป็น5แต้มครับที่ใส่ฉะนั้น5แต้มนี้ นับย้อนหลังไป14งวดครับยังบ่ทันผิด ถ้าใส่5แต้มนี่บ่ผิดครับ5แต้มนี่แต่ว่าใส่4แต้มนี่ผิดเทื่อนึงครับสำหรับ5แต้มที่ใส่ก็คือมี5ครับมี5 6 9 0 1ครับ5 6 9 0 1ตัดคัดออกมาทั้งเบิดมี8คู่ครับ16ตัวไปกลับนับแล้วครับ16ตัว16ตัวไปกับเรียบร้อยครับผมมีตัวเด่นอยู่3ตัวเพราะว่าหลัก10ของผมเฮ็ดได้คือ1 2 3ครับ1 2 3ผมคาดว่าเลขน่าจะขี่กับคู่ผมก็เลยคัดมา3ตัวครับถ้าหลัก1คือ18หลัก2ก็คือ27ถ้า3มาหลัก10ก็คือ38ครับ3ตัวสำหรับคัดมาเน้นๆสำหรับคัดโดยแต้มครับ5ตัว5 6 9 0 1งวดประจำวันบนงวด16สิงหาครับงวด16สิงหา64ครับ6สิงหา64บน ครับ ครับขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ